สบายดี สวัสดีค่ะ พบกับเพจลาววีซ่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอ ข้าวผัดหมูค่ะ เป็นอาหารที่ทำง่ายทานง่ายด้วยค่ะ ไปดูส่วนผสมทั้งหมดกันเลยค่ะ จะมีข้าวสวยหุงสุก1ถ้วยนะคะ กระเทียม2กลีบค่ะ กระเทียมจีน หมู1ขีด ไข่2ใบ แครอทขูดฝอยตามชอบค่ะ คะน้า3ก้านนะคะ โดยประมาณ ตั้งกระทะใส่น้ำมันนิดหน่อยนะคะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ เราจะผัดให้กระเทียมเหลืองแล้วก็ส่งกลิ่นหอมก่อนนะคะ พอกระเทียมเราเหลืองได้ที่แล้วก็ใส่หมูลงไปค่ะ ประมาณ1ขีด หมูที่เราหั่นเตรียมไว้แล้วค่ะ ผัดหมูให้สุกทั่วกันดีก่อนนะคะ ตามด้วยไข่ไก่2ฟองนะคะ ปล่อยให้ไข่เซ็ตตัวสักหน่อยก่อน แล้วค่อยคนๆรวมกันนะคะ ใส่น้ำตาลไปครึ่งช้อนโต๊ะ ชูรส ครึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรม 1 ช้อนโต๊ะ ซีอิ๊วขาวเห็ดหอม 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปลา 1 ช้อนชานะคะ คนๆเขาสักหน่อยแล้วก็ตามด้วยข้าวสวยนะคะ ข้าวสวยเนี่ยจะได้สักประมาณ2จานนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำหวาน 1 ช้อนชาค่ะ โรยพริกไทยนิดหน่อยเพิ่มความหอมค่ะ ตามด้วยคะน้าค่ะ ตามด้วยแครอทหั่นเต๋าหรือขูดฝอยได้นะคะ ตามความชอบ ใครชอบมะเขือเทศเพิ่มมะเขือเทศนะคะ ใครชอบหอมหัวใหญ่ก็เพิ่มหอมหัวใหญ่ลงไปในขั้นตอนนี้ได้เลยค่ะ ชิมรสชาติค่ะ ชิมแล้วใครคิดว่ายังไม่เข้มข้นพอก็เติมน้ำปลาลงไปได้อีก1ช้อนชานะคะ สูตรนี้จะได้2จานพอดีนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ไปจัดจานกันค่ะ จานนี้สำหรับ1ท่านอิ่มพอดีนะคะ เราจะทานคู่กับพริกน้ำปลามะนาวที่เราจัดเตรียมไว้แล้ว ไปทานกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ